สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับครูเอนะคะ ดร.กุลวดีทองไพบูลย์นักจิตวิทยาคลินิกค่ะ วันนี้นะคะครูเออยากจะมาชวนพวกเรานะคะ พูดคุยเกี่ยวกับความสัมพันธ์ลักษณะหนึ่งนะคะ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า back burner relationship นะคะ ซึ่งถ้าให้ครูเอแปลเนี่ยก็น่าจะแปลเหมือนลักษณะเหมือนคบเผื่อเลือกนะคะ หรือว่าถ้าเรามีแฟนอยู่แล้ว ก็อาจจะเป็นแบบลักษณะเหมือนมีคนคุยด้วย ถึงแม้ว่ายังมีแฟนอยู่นะคะ เพราะเอิญเนี่ยครูเอไปอ่านเจอแล้วก็ได้เห็นข้อมูลที่มันน่าสนใจนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยเรามักจะคิดว่าคนที่มีแฟนแล้วใช่ไหมคะ มีความสัมพันธ์ที่จริงจังแล้วอย่างเงี้ย ลงทุนทั้งเรื่องของเวลาเรื่องของ energy เรื่องของเงินในการที่จะสร้างความสัมพันธ์จนกระทั่งความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันจริงจังแล้วใช่ไหมคะ เป็น committed relationship แล้วเนี่ยเราก็คิดว่าเอ้ยคนแบบนี้เนี่ยเขาไม่น่าจะมีคนคุยอีกใช่ไหมคะ คิดว่าเขาตกลงปลงใจกับคนนี้แล้วเนี่ยยังไงเขาก็ไม่น่ามีคนคุย แต่ปรากฏว่าครูเอ๋ไปเห็นตัวเลขสถิติตัวหนึ่งค่ะ เขาบอกว่าระหว่างคนโสดนะคะสำรวจในกลุ่มคนโสดเนี่ยกับคนที่มีคู่แล้วนะคะ ถามว่าคุณน่ะยังมีคุยกับคนอื่นๆอยู่ไหมอย่างเงี้ยถึงแม้ว่าเราอาจจะคุยกับคนนี้อยู่หรือว่ามีแฟนแล้วเป็นตัวเป็นตนเนี่ยค่ะ ก็ยังมีคุยกับคนอื่นอีกไหมเนี่ยตัวเลขออกมานะคะ ใกล้เคียงกันมากเลยนะ 50-70% เลยขึ้นอยู่กับว่าเราไปอ่านงานชิ้นไหนนะคะก็จะบอกว่าตัวเลขคนโสดที่แบบมีคนคุยอื่นๆด้วยเหมือนคบเผื่อเลือกนะคะ กับคนที่มีคู่แล้วเนี่ยแล้วยังมีคนคุยอีกเนี่ยออกมาเนี่ยใกล้เคียงกันมากเลยคนที่มีพฤติกรรมแบบนี้นะคะ 50-70% เลยทีเดียวนะคะครูเอ๋ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันน่าสนใจว่าเพราะอะไรเราถึงมีพฤติกรรมแบบนี้นะคะ ก็เลยไปอ่านดูเนาะก็พบว่านะคะมันมีสิ่งที่มันทำให้ความสัมพันธ์หรือมีลักษณะที่แบบว่าเรายังเก็บคนนี้ไว้ได้ยังแอบเก็บเขาคุยเขาไว้ก่อนแม้ว่าเรามีความสัมพันธ์กับคนอื่นที่เป็นความสัมพันธ์มีแฟนตกลงปลงใจแล้วก็ตามแล้วก็ยังแอบมีคนคุยได้เนี่ยหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของโซเชียลมีเดียใช่ไหมคะมันทำให้เราสามารถที่จะคุยได้เนาะสานสัมพันธ์ต่อได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเห็นหน้าเห็นตากันก็ได้นะคะ แต่ลักษณะไอ้ปฏิสัมพันธ์ที่มีต่อกันเนี่ยมันจะมีลักษณะเขาบอกว่ามี เขาเรียกไงนะกุญแจหลักๆนะคะก็คือลักษณะความสัมพันธ์เนี้ยเวลาพูดคุยอ่ะมันจะให้ความรู้สึกสนุกมีความ positive นะคะให้ความรู้สึกเป็นบวกนะเวลาคุยด้วยแล้วแบบว่าเอ้ยสนุกทำให้รู้สึกดีนะคะ อันที่สองก็คือเขาคนนั้นเนี่ยคนที่แบบว่าอยากจะเก็บเราไว้คุยด้วยทั้งที่มีแฟนเป็นตัวเป็นตนแล้วนะคะ ก็มักจะแบบแชร์เรื่องข้อมูลเกี่ยวกับตัวเองนะคะ บางคนแชร์ความลับด้วยนะทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยดีจังเลยที่เขาแบบว่าไว้ใจเรามาแชร์มาแบ่งปันข้อมูลนะคะ ให้เรารู้เนาะแล้วอย่างที่3ก็คือเขาจะให้ความมั่นใจนะคะ ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมีอนาคตนะคะ ยังไงก็คงมีอนาคตแน่นอนเนาะทีนี้เนี่ยวิธีการนะคะ วิธีการที่เขาจะ ดึงเราไว้นะคะ เหมือนกับว่าเหมือนเก็บเราไว้เนี่ยเหมือนทำให้ครูเอ๋นึกถึงเพลงเพลงหนึ่งเลยอยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคนนะคะ ก็คืออยากเก็บเราไว้เนี่ยเขาก็จะเหมือนกับว่าเก็บเราไว้ใกล้ๆ แต่ก็ไม่ใกล้จนเกินไปนะคะเขาบอกว่า close but not too close นะคะยังไงก็คืออาจจะแบบว่าทักมาไลน์มาช่วงดึกดึกดื่นดื่นเหมือนว่าโอ๊ยคิดถึงนะ หรือว่ากดไลค์กดคอมเมนต์นะคะในสิ่งที่เราโพสต์เนี่ยค่ะเกือบทุกวันแต่ก็ไม่ทุกวันนะคะก็จะมีอะไรที่แบบว่าดึงเราไว้นะคะ มีหยอดนะคะ มีลักษณะท่าทีเหมือนจะจีบนะคะ อาจจะมีคำพูดคำจาเหมือนเอ๊ะจีบเราหรือเปล่านะคะ แต่พอเราเหมือนกับจริงจังที่แบบว่าเอ้ยงั้นเดี๋ยวเรานัดเดทกันไหมนัดเจอกันไหมเขาก็จะถอยนะคะ ประมาณแบบว่าเวลาไม่ได้ช่วงนี้ยุ่งเหลือเกินนะคะ ก็ไม่สามารถไปไหนมาไหนกับเราได้นะคะ สิ่งหนึ่งที่ครูเอ๋อยากให้เราลองสังเกตดูนะคะ ถ้าเราอยู่ในความสัมพันธ์ลักษณะแบบนี้นะคะ ก็คือเขาคนนั้นเนี่ยมักจะต้องการควบคุมความสัมพันธ์นะคะหมายความว่าเราจะทำอะไรเนี่ยต้องขึ้นอยู่กับเขา เขาเป็นคนเดียวที่ตัดสินใจได้ สมมติอยากจะเที่ยว อยากจะเจอ อยากจะคุยเนี่ยค่ะ มันต้องเป็นเวลาของเขานะคะ ถ้าเป็นเวลาของเราเนี่ยก็จะแบบโอ๊ยไม่สะดวกไม่แบบติดนู่นติดนี่ติดงานติดอย่างง้นอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นอาจจะเป็นลักษณะหนึ่งที่ทำให้เราอาจจะเห็นแบบเอ๊ะเอ๊ะในใจว่าเอ๊ะหรือว่าเขามีคนอื่นอยู่ด้วยนะคะ แล้วเขาก็ยังจะมาคุยกับเราอีกนะคะ ทีนี้เนี่ย สิ่งที่ครูเอ๋อยากจะฝากไว้ก็คือ ถ้าเราอยู่ในความสัมพันธ์นี้แล้วเราโอเคใช่ไหมคะ มันก็ไม่มีอะไรนะคะ เราก็โอเคก็ถือว่าคุยคุยกันไปไม่ได้คิดอะไรมากนะคะ แต่ถ้าเรากลับมาถามตัวเราเองแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่โอเคนะเรารู้สึกว่าเขาไม่ให้เกียรติเรานะคะ เขาไม่ตรงไปตรงมานะคะ แล้วเราไม่ได้อยู่จากไม่อยากอยู่กับความสัมพันธ์แบบนี้เราก็ควรจะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นั้นนะคะครูเอ๋คิดว่าอันนี้เป็นการรักตัวเองอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่ายังมีคนอีกมากมายนะคะ ที่พร้อมจะจริงจังกับเราค่ะ วันนี้นะคะครูเอ๋ก็ลาไปก่อนนะคะ แล้วกลับมาเจอกันครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ